ทุกครั้งที่ได้ไปร่วมงานก็จะมีความประทับใจติดกลับมาทุกครั้งเลยค่ะ มันจะมีการสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกันนะคะ สวัสดีค่ะ แอมนะคะ เป็นพนักงานโปรไบค์สาขาพระราม 3 ค่ะ สำหรับ Probike Grand Century ในครั้งนี้นะคะสำหรับบูธที่แอมดูแลเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของ Bike for Kids มันก็จะมีกิจกรรมเป็นจักรยานเด็ก เป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กๆเขาได้เรียนรู้ เป็นกิจกรรมที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกคนในครอบครัวค่ะ แล้วตัวเด็กๆเองเนี่ยเขาก็จะได้ใช้ทักษะตรงเนี้ยมาฝึกกล้ามเนื้อ ฝึกการออกกำลังกาย หรือแม้กระทั่งการเข้าสังคมค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์ครับ ตอนนี้อยู่ที่งานนะครับ Probike Grand Century นะครับ เป็นซุ้มกิจกรรมนะครับ มีมากมายเลยครับ หลายกิจกรรม แต่นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นก็คือ Probike Kids Club นะครับ ก็จะให้น้องๆ เด็กๆเนี่ยได้มาทดสอบรถกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเด็กๆ สนุกกันใหญ่เลย รวมถึงลูกผมด้วยนะครับ ยังไม่จอดเลยตั้งแต่มาถึง
นอกเหนือจากทักษะที่เขาจะได้จากการปั่นแล้วเนี่ย มันก็จะมีในเรื่องของการเข้าสังคม ที่น้องๆเขาจะต้องไปเจอกับเพื่อนๆที่อาจจะต่างวัยนะคะ แล้วก็จะได้ในส่วนของการทำกิจกรรมร่วมกันของทุกคนในครอบครัว อย่างเช่น คุณพ่อปั่นจักรยาน คุณแม่ปั่นจักรยาน คุณลูกก็ปั่นจักรยานด้วยกัน ก็ไปด้วยกันได้ มันก็เป็นกิจกรรมที่น่ารักทำให้เรามีเวลาในครอบครัวกันมากขึ้น ใส่ใจกันมากขึ้น นอกจากจักรยานที่เราจะนำมาให้น้องๆได้ร่วมกิจกรรมกันแล้ว มีจักรยานขนาด 12 นิ้ว 16 นิ้ว 20 นิ้ว แล้วก็ 24 นิ้วแล้วอะค่ะ เราก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ที่จะคอย protect ไม่ว่าจะเป็นหมวกถุงมือ จะเป็นสนับมือแล้วก็สนับเข่า ซึ่งสนับมือสนับเข่าเนี่ยเราจะมีของแบรนด์ G-Form นะคะเข้ามาร่วมด้วย ตรงนี้น้องๆทุกคนก็จะต้องสวมเนาะ ต้องใส่เพื่อความปลอดภัยนะคะ และสำหรับในบูธนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์แบบนี้ให้น้องๆด้วยนะคะ มันก็จะเป็นสนับศอกแล้วก็สนับเข่าเอาไว้ protect นะคะ เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เหตุไม่คาดคิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้เป็นการ support น้องๆด้วย สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้มันอาจจะเป็นกิจกรรมที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขาให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะนำไปต่อยอดในอนาคตได้ ก็อยากจะเชิญชวนให้พ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านนะคะมาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยกันนะคะ